องอ่ะวันนั้นอ่ะ
มากอดกันค่ะ หนูจะเอาอะไร เดี๋ยวหนูจะหาของขวัญไปแจกอีก คือราคาบัตรอะค่ะมันรวมเสื้อด้วยแล้วมันก็จะเป็น oversize ใช่ไหมเสื้อมันก็จะเป็นแบบ เฉพาะ ในงานวันเกิดเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้หนูกำลังให้เจ ทำเสื้อของ
นี่ไม่ได้ออกจาก
แอน ได้แบบแล้ว รอเจก่อนเพราะว่ามันเพิ่งไปทำจมูกมา มันจะบวมกินยาอะไรเงี้ย
แต่จะได้นั่งเบิ่งอยู่
ตอนนี้อยู่บิ๊กซีนครสวรรค์ใช่ค่ะ
อ้าวปลากระพงมันก็น่ากินเหมือนกัน
EOEP limited สุด
กูพูดปกติแต่หน้ากูมันไปเปื่อยๆมันก็เริ่มเหมือน
เดี๋ยวมีของไปแจกอีก อาจจะเป็นผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ย มีแค่แบบ
เจ๊อะไรสิ
ไม่กี่รางวัล พี่จองโรงแรมเดอะบอสกิน พี่พิมพ์มาอยู่อรดีแมนใช่ไหม พี่พิมพ์อยู่วงไหน เธอจะไปอยู่วงไหน
เชฟนะ
อยู่อรดีแบน
เออ จริงๆพี่พิมพ์ก็เคยมาช่วยงานกับพี่แอนอยู่เรื่อยๆ
ตื่นยัง
เพิ่มไมค์ คืออะไรอ่ะไม่ได้ยินหรอคะอ๋อใช่ใช่ใช่ เสียงเบามาก เอา
อะไรคะ
อะไรนะ
ใครเนี่ย
ฮะ
เขาทำเลิศไหม
เขามีเชฟไง
ฝั่งนี้เขามีเชฟไฟ
มีเชฟไงยาย
คุณโอไหมคะว้าวน้องพิมพ์กลับมาแล้วปะนะ
เขาใคร เขาตีเลย
นี่โหมันไม่ได้แต่งหนาฉันนี่ดีเด้ ฉันถามมันไม่เคยวางเลย
อีหลีเขาชอบบวางก็เชื่อดอกไม้
ผู้ใดคุณโอเมกามัน
คุณโอเม
เออเขาสิว่างไม่เวลางานจ่อย งานบุญเลยแล้วจังสิว่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเลยก็เลยต้องกินข้าว
วันเกิดแม่ปุ๊บพี่หัวว่างเลยเชื่อหนู
พอน้อง
สมน้ำหน้าเป็นเงิน
เออเขาต้องเขาพี่
มีกลุ่มปิดไหมคะอยากได้เสื้อ
กลับตกเครื่องสองรอบ
หนูขอดูอีกสัก 2-3 วันก่อน
มันตั้งแต่ตกกันค่ะ
แต่คนแต่งหน้าแม่เรารู้จักกันหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวหนูจะเปิดนะคะ
เออไม่รู้จักมันเป็น
เออ
อย่างเงี้ย
อีแมนโอกาฟิลพี่นิว รู้จักกันหมดเลย ทุกคน คนที่แต่งหน้าแม่คือรู้จักกันหมดเลย
ใช่
หมดยังเนี่ย
เรานู้น
อีนิวบอกฉันว่า ใช่ฮันไปแต่งหนังคนหัวเด้อ ถ้าแต่งก็ต้องดูผลงานเขาด้วยว่าเป็นยังไง ฉันสร้างมากับมือเหมือนว่า
จริง
ประมาณว่าคือเราทำไว้ดีแล้วอะไรเงี้ย
ใช่พี่นิวคือ
เราจะเป็น feel แบบทดลองอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ผู้บุกเบิก
ไม่ได้พูดอยู่แล้วแต่คือถามว่า
แต่หมูกรอบหมูกรอบกรอบ
คือคนมันก็ต้องรู้ไหม
หมดแล้วพอแล้วพอแล้ว หนูขอด้วย
แม่หนูยังไม่ชัวร์หนูยังไม่ได้บอกว่าหนูจะเปิด คือหมายถึงว่าหนูอยากให้มา
เริ่มรับ
ไม่งั้นหนูก็เปิดกลุ่มปิดไปเลยไม่ต้องเอา meeting อยากให้มาเจอกันค่ะ ใดๆก็คือต้องไปถาม พี่บอยก่อนแหละปรึกษากันก่อน
ไม่มีอร่อย กินไหม
หนู เนื้อหมู
พี่ขา เออในรายการมันมีปลาสวรรค์ไหมครับ
ปลาสวะ
ปลาสวรรค์ปลาสวรรค์
มีค่ะ
คือปลาอะไรอ่ะ
มันจะเป็นไอ้นี่
ไอ้ที่มันเป็นไง
เปิดนี้ให้ก็ได้
เป็นแห้งๆอ่ะ อร่อยนะยาก
หนูเข้าใจนะว่าแบบอยู่ไกลอ่ะแม่แต่ใจเย็นๆ
ใช่ค่ะ ที่เดียวพอค่ะ อ่ะ ไม่พอ
อืม
ปลาปลาปลา
วันนี้ขึ้น5 ทุ่มค่ะ
ไม่เอาไหม
เอาหมูอีกไหมอ่ะเรา
เอา
ไม่สั่ง
โอ้
ลวกปาก ลวกปากไม่ใช่เตา
พี่คะ
ชื่นชอบที่สุดก็คือกุ้งนั่นแหละเนาะ มันแบบ
ข้างในมันแบบมันเด้งอ่ะ
อาหารมื้อแรกค่ะแม่ ช่วงนี้แบบร่างกายไม่ค่อยโอเคเลยค่ะ ก็ยังปวดคออยู่ ยังไม่หาย แต่ก็ไม่ได้กินยา ทีนี้ก็มาปวดท้อง
อุ้ยพี่มุ้งขอโทษ
เขียดลงกระเพาะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาคุณเจ คือ
ครอบแก้วใช่ไหมคะ เจอกันที่โคราชนะคะ
กินปลาจุ่ม
ส่งกำลังใจพี่แอนจากดูไบโอ้ยสู้ๆนะ
ฮะ ใช่ไหม
ดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ
ขอนแก่นเดเบ
ถึงบ้านตอนไหน วันที่ นอนกี่วัน
หนูเปลี่ยนชุดบ่อยแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าบ่อยอ่ะก็เองก็มีส่วน แบบต่ำบ้างสูงบ้างอย่างนี้ไหม มันก็เลยเป็นแบบ ก็ดึงกันไปหมดตึงกันไปหมดอ่ะ ขอให้แข็งแรงขอบคุณมากค่ะ ห้วยไร่อารีนาพี่แอนขึ้นบนเวทีใจเกินร้อยค่ะ คนทักเยอะไหมแม่ ตอนมา ข้างนอก เยอะ
เยอะว่าพี่ออนหรือเปล่า
บางคน ฮะ
ว่าพี่ออนอรดีหรือเปล่า
อุ้ยใช่พี่ออนหรือเปล่าคะ พี่ออนขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ พี่ออนอรดี บางทีก็อยากใช้ชีวิตธรรมดาบ้าง อยากไปไหนมาไหนอยู่เหมือนกันค่ะ ดีสวัสดีค่ะเจอกันวันที่15ที่ร้านมานิดนะคะคุณดนตรี จองโต๊ะหรือยัง ว่ามันโต๊ะเต็มหรอบอกร้านมานิด จะบอกเลยว่าร้านมานิดแอนอรดีเสิร์ฟธีมชุดนอนนะคะ เจอกันเลย ชุดนอนไม่ได้นอน อุ้ยอันนี้บอกก่อนเลยนะนี่ เสิร์ฟเพื่อคุณพี่โน้ตค่ะของดิฉันเอง
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ
แม่จองแล้วค่ะ มาส่งกำลังใจแม่ขอบคุณเด้อยืนออกอะไรจ้ะ พี่ยังไม่รู้เลยว่าร้านมานิดอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน
สี่แยก